สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Memory Dream Fun นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวการ์ตูนเรื่องใหม่กันนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ผมว่าจะรีวิว อีกเรื่องหนึ่งนะครับ แต่ว่า บังเอิญไปเจอ Opening เก่าๆนะครับ เพลงที่ผมเคยชอบของแอนิเมชันเรื่องนี้นะฮะ ก็เลย อยากจะมาแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักกันนะครับ กับเรื่องที่มีชื่อว่า tokyo ghoul นะฮะ tokyo ghoul นะครับ แต่งโดยซุยอิชิดะนะครับ ค่ายสยามอินเตอร์คอมิคซึ่งจะแบ่งเป็น 2 ภาคนะครับ ก็นั่นก็คือโตเกียวกูธรรมดา แล้วก็โตเกียวกูรีนั่นเองนะฮะ ส่วนภาคแอนิเมชันนี่ก็รู้สึกว่าจะเป็น โตเกียว กูโตเกียวกู แล้วก็เป็นเหมือนสัญลักษณ์ลากนะครับ ลากที่2นะฮะ แล้วก็ โตเกียวกูรี อะไรประมาณนี้นะ น่าจะ 2-3 ภาคเนี่ยแหละจำไม่ค่อยได้แล้วนะครับ แต่ว่าเป็นการ์ตูนที่ผม รู้สึกชอบมันมากๆ เรื่องหนึ่งเลยนะฮะ ได้ สัมผัสกับแอนิเมชันก่อนที่จะไปซื้อการ์ตูนรูปเล่มอ่านนะครับ จากค่ายสยามอินเตอร์คอมิค นะตอนนั้นก็ราคาถูกมากนะ 50 บาท แต่เดี๋ยวนี้คงไม่มีแล้วราคา 50 บาทแล้วนะ เรื่องราวนะครับก็กล่าวถึงเด็กหนุ่มมหาวิทยาลัยคนหนึ่งชื่อว่าคาเนเกะ ไม่ใช่คานิเกะนะฮะ คาเนกิ เคนนะครับ คาเนกิของเรานะครับก็เป็น นักศึกษาธรรมดานะครับ ชอบอ่านนิยายหนังสือเป็นคนเงียบๆนะครับ ชอบจะมาอ่านหนังสือเนี่ยกับเพื่อนของเขาในร้านกาแฟแห่งหนึ่ง แล้วก็จะแอบ เหล่มองสาวคนหนึ่งเป็นพิเศษนะครับ สาวคนนั้นนะครับชื่อว่าคุณริเซะนะครับ ซึ่งเขาก็มาแอบมองอยู่เป็นประจำ แล้วก็ ชอบเธอมากๆ อยากจะสารภาพรักออกไปนะครับ แต่ด้วยความไม่กล้านะครับ ไอ้เพื่อนพระเอกเนี่ย เขาก็เลย ดันสุดแรงเกิดนะฮะ ให้ ออกไปสารภาพรักให้จบๆไปนะครับ แต่ว่า ด้วยความที่พระเอกเนี่ยมันก็ยัง ไม่ค่อยกล้า มันก็เลยอึกอึกอักอักไม่กล้าที่จะไปสารภาพรักอยู่ดีนะครับ เพียงแต่ว่าผู้หญิงคนนี้นะครับ เดินผ่านมาที่โต๊ะของเขาแล้วก็ ทักถึงเรื่องไข่แพะสีดำนะครับ ซึ่งเป็นหนังสือที่เขาชอบอ่านนะครับ รู้สึกว่าจะเป็นคอรสนิยมเดียวกันนะครับ คุยกันถูกคอเรื่องหนังสือ จนวันหนึ่งนะครับ ผู้หญิงเขาก็ได้นัดหมายคานิกิ เจ้าหนุ่มที่อยากจะเปิดซิงของเรานะ ไปหาตอนกลางค่ำกลางคืน ไอ้พระเอกเราก็แบบดีใจออกนอกหน้านะฮะ อยากจะไป ทำความรู้จักเธอเต็มที่นะครับ แต่พอ เข้าไปใกล้นะครับ กลับกลายเป็นว่า เธองับคอเขาให้นะฮะ เลือดนี่พุ่งกระฉูดเลยนะครับ แล้วตัวผู้หญิงก็บอกว่าฉันเฝ้าดูคุณอยู่เหมือนกัน ตาของเธอก็เปล่งประกายเป็นสีแดงนะครับ แปลกๆนะฮะ คล้ายๆปีศาจนะครับ ไอ้พระเอกนี่ก็เลยถึงกับไปไม่เป็นนะฮะ เพราะว่าในโลกนี้นะครับ ที่พระเอกอยู่เนี่ยจะมีสิ่งชีวิตมีชีวิตประหลาดอยู่สิ่งหนึ่งนะครับ นั่นก็คือ กู ซึ่งจะเป็นคนที่มีรูปร่างเหมือนมนุษย์นะครับ แต่ว่ากินเนื้อมนุษย์ด้วยกัน แล้วก็มีข่าวออกดังครึกโครมทางหน้าจอทีวีกลายเป็นเรื่องปกติ ซึ่งพระเอกเนี่ยก็ไม่เคยได้เจอกูตัวเป็นๆมาก่อนนะครับ จนกระทั่งได้มาเจอเธอคนนี้นะครับ แล้วก็โดน กัดกินเนื้อเข้าไปนะครับ พระเอกก็เลยวิ่งหนีเอาชีวิตรอดอย่างเอาเป็นเอาตาย พยายามสู้ แต่แล้วก็ถูกสิ่งที่เรียกว่าคากุเนะ ซึ่งเป็นเหมือนกับอวัยวะร่างกายของกูนะครับ ใช้เป็น คล้ายๆใยแมงมุม ไม่ใช่ใยแมงมุมสิฮะ คล้ายๆเป็นขาแมงมุมเนี่ยอยู่ข้างหลังนะฮะ คอยโจมตีไอ้พระเอกนะครับ เสร็จแล้วก็มี เหมือนท่อหรือว่าอะไรสักอย่างนะครับ ในที่ก่อสร้างนะครับ ร่วงหล่นลงมาทับตัวริเซะที่พยายามจะฆ่าเขาอยู่นะครับ แต่ตัวเขาเนี่ย ก็ถูกโจมตีไป เกือบจะเอาชีวิตไม่รอดแล้วนะครับ ก็ แบบพยายามลืมตาตื่น แต่ว่าร่างกาย ไม่ไหวนะครับ สลึมสลือเห็นว่ามีหมอมารักษาพยาบาลให้แก่เขานะครับ เขาก็ ไม่ได้คิดอะไรนะครับ อยู่ในภวังค์ รู้สึกถึงริเซะอันเป็นที่รักอยู่เรื่อยนะครับ แต่พอ ลืมตาตื่นเข้ามาเท่านั้นนะฮะ พระเอกของเราเนี่ย ตาข้างหนึ่งกลับกลายเป็นเหมือนริเซะที่พยายามจะกินเขาขึ้นมานะครับ ตอนแรกเขาก็ไม่รู้ ว่าเป็นอะไร คิดว่าเป็นการรักษาปกติธรรมดานะครับ แต่ว่าพยายามกินอาหารที่มันเป็นอาหารปกติของมนุษย์กลับรู้สึกอยากจะอ้วก กินไม่ลง กินไม่ได้นะครับ แล้วพอเห็น มนุษย์นะครับ เริ่มจะได้กลิ่นนะครับ เห็นมนุษย์ก็เริ่มน้ำลายสอ แปลกๆนะครับ พระเอกก็พยายาม ทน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 นะฮะ แล้วก็เดินออกไปข้างนอกนะครับ จนกระทั่งนะครับ ไปเจอกับหญิงสาวคนหนึ่งที่กำลัง ฆ่ามนุษย์ผู้ชายอยู่คนหนึ่งนะครับ แล้วก็ เอามากินนะฮะ กลับกลายเป็นว่าไอ้พระเอกนี่ยืนงงตะลึงงันนะฮะ แล้วก็ คิดว่านี่มันเรื่องบ้าอะไรกันนี่นะฮะ ผู้หญิงก็เลยบอกว่าจะเอาสักหน่อยไหม ยื่นแขนที่ตัดออกมาให้กับพระเอกนะฮะ พระเอกก็เลยแบบเหวอแดกไปเลยนะฮะ สุดท้ายแล้วเนี่ยพระเอกก็เลยมารู้ตัวที่หลังนะครับ ว่าเขาจะถูกผ่าตัดร่างกายกลายเป็นครึ่งคนครึ่งกูนะครับ ทีนี้ชีวิตเขาก็อยู่ยากนะครับ เพราะว่าเขาจะต้องกินเนื้อมนุษย์ ซึ่งเขาก็พยายามจะปฏิเสธในการกินเนื้อมนุษย์อยู่ตลอดนะครับ แล้วก็จะถูกเจ้าหน้าที่เนี่ยไล่ล่าอย่างเอาเป็นเอาตายด้วยนะครับ จนกระทั่งเนี่ยเขาก็เลย ต้องสวมผ้าปิดตาข้างหนึ่งนะครับ เพื่อไม่ให้ใครมองเห็นดวงตาอันเป็นสีแดงของเขา แล้วพวกกูเนี่ยพยายามที่จะไม่เปิดเผยใบหน้าใช่ไหมครับ เขาก็จะพยายามหาหน้ากากเนี่ย มาทรงมาใส่ ก็กลายเป็น กูที่มีตาเดียวแล้วก็ใส่หน้ากาก ทีเนี้ยพระเอกบางครั้งก็เกิดอาการคลุ้มคลั่งจากการอดอาหารบ้างนะครับทำให้ เป็นที่จับตาของเหล่านักล่ากูนะครับ หรือว่าองค์กรที่ ล่ากูเป็นอาชีพนะครับ อันนี้ก็จะมาไล่ล่าพระเอก เอาเป็นเอาตายเช่นเดียวกันนะครับทำให้พระเอกเนี่ย มีชีวิตที่แสนจะลำบากเขาก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรต่อไปกับชีวิตดีนะครับ นี่ก็คือเรื่องราวคร่าวๆนะครับในโตเกียวกูนะฮะแต่ว่า มันจะเป็นแนวแอคชั่น ต่อสู้เนี่ยกันค่อนข้างเยอะนะครับ จากที่ กลายเป็นหนุ่มน้อยใสๆโดนรังแกนะครับเขาก็จะค่อยๆเปลี่ยนไปทีละนิดนะฮะแล้วก็จะบอกว่าเป็นพระเอกที่แม่งรันทดหดหู่ตั้งแต่ต้นยันเกือบจะจบเลยนะฮะเพราะว่า ชีวิตลำบากลำบากนะฮะไม่รู้สึกว่า พระเอกเรื่องไหนจะรันทดเท่าเรื่องนี้แล้วแหละ แต่ว่าด้วยความที่มัน คาดเดาไม่ได้นะครับ บางทีตัวละครบางตัวก็ตายไปง่ายๆ เหมือนกับ Attack on Titan นะครับ Game of Thrones อย่างนี้เลยนะ ก็แนะนำนะครับสำหรับใครที่เป็นคอแอคชั่น อาจจะมีแบบแนวแบบสัตว์ประหลาดกึ่งๆ นิดหน่อยนะฮะ ก็แนะนำ ผมดูทั้งแอนิเมชันแล้วก็อ่านทั้งเล่มนะครับ ก็สนุกเหมือนกันนะครับ แต่ว่าคนละรูปแบบนะครับ เพลงเปิดของแอนิเมชัน ซีซั่นแรกก็เพราะมากๆครับ Unravel นะฮะ ถ้าใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมไปหาซื้อกันได้นะครับ น่าจะมีแพ็กเซ็ต ในค่ายสยามยังคงขายอยู่นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Memory Dream Fun นะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนพร้อมกับคำว่าทั้งหมดจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับ สวัสดีครับ